สวัสดีครับทุกคน YOKTHAI ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเล่นเพลง คิดถึงของ Silly Fools นะครับ ฉบับแบบไม่ drop สาย โดยใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ นี่เห็นไหม Sonicake Pocket Master นะครับ เป็น preset ของผมเอง เดี๋ยวไปดูกัน สามารถฝึกตามได้เลยนะครับ แบบไม่ drop สายสำหรับคนที่ขี้เกียจ drop นะ <laughs> Let's go เดี๋ยวเราจะเล่นกันไปทีละท่อนนะครับ แบบช้าๆที่สุดนะ โอเค ท่อนที่สามนะครับ ท่อนนี้จะมีการเล่นโน้ตแบบสั้นๆ แล้วก็มีการดันเสียงนะครับ เพื่อให้ได้สำเนียง แล้วก็ถ้าเล่นรวมกันจะเป็นประมาณนี้ครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงคิดถึงของ Silly Fools แบบไม่ drop สายนะครับผมก็อาจจะมีเสียงเบาเสียงหายไปบ้างนะครับ เพราะว่าผมใช้ไมค์ตัวเดียวนะฮะ คลิปหน้าอยากให้ทำเพลงอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ